ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่นั่งนั่งนอนนอนยืนเล่นอะไรก็ตามแต่นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลงมอด Minecraft นะครับ จากที่มีคนขอมานะครับ ก็ช่องหนึ่งครับ มันขอมาครับ สอนไปก็ไม่เคยจำอะไรทั้งสิ้นนะครับ <laughs> ก็จะมาทำการสอนไอ้นั่นเลยแล้วกัน ก่อนอื่นต้องมี Minecraft EX File Explorer ไปโหลดมาจ้าไอ้น้อง แล้วก็เข้าไปที่ YouTube ถ้าจะลงมอดแบบผมก็มอดที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานก็มอดท่าทาง Free Fire ใช่ไหม นี่ครับก็กดเข้าไปที่ตารางคลิปแล้วก็ลิงก์มอด กดลิงก์เข้าไป ไก่แม่งจะขันอะไรนักหนาวะเนี่ย ก็ กดโหลดตรงนี้เลยแล้วกัน แต่ผมไม่โหลดนะครับ ผมโหลดไปแล้ว Add on emod Free Fire <laughs> emod Free Fire อ่านชื่อผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าโหลดมามันก็ ถ้าใครเอาไว้ตรงไหนก็มันจะอยู่ที่เราโหลดนะครับ ถ้าของเครื่องอื่น ถ้าไม่ย้ายมามันก็ไม่อยู่ในนี้แหละครับ ต้องย้ายมาที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็เข้าไป Add on นะครับ Add on emob Free นี่แหละครับ กดเข้าไปที่จริงมันก็ไม่ติ๊กถูก Minecraft นะครับ มันจะติ๊กถูกแก้ไขบันทึก Minecraft มันก็อยู่ข้างล่างนะครับที่ผมลงแล้วมันก็อยู่ข้างบน ก็กดเวลานี้เท่านั้นครับ เข้าเล่นได้แล้วครับ ขอตัดไปตอนที่เข้ากันเลยกัน รอครับรอ นี่เข้ามามันก็ จะมีมอสขึ้นมาตรงนี้ข้างบนนี้ เห็นไหมผมวงไว้นะ เอาใหม่ก็ได้ปะ จริงจริงจริงตรงนี้ แค่นี้ จบ มอสเข้าแล้วก็ลงเอาเอง ลงไม่เป็นก็ช่างแม่ง ก็ขอจบเพียงคลิปไว้เท่า อะไรวะ ปิดคลิปก็ผิดอีก คัด ก็ขอพี่จบพี่โอ้ยอะไรของกูเนี่ยคัดอีก เอาเอ้ยอะไรของกูวะเนี่ยไป ก็ขอจบพี่คลิปอะไร คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งครับที่ว่าจะไม่ฟาดอะไรพลาดสิพลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับพูดไม่ชัดแล้วกู